สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก๊อบรถบ้านนะครับ มีรถมาแนะนำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็นวีโก้ปี 2005 นะครับ เครื่องเบนซินนะครับ เกียร์ออโต้ติดแก๊ส LPG นะครับ รถสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ สภาพยางปี 2023 ดอกลึกๆยังใช้ได้นะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ ปี 69 นี่สภาพสีสวยๆเลยนะครับ ยางเหมือนกันสี่เส้นเลยนะครับ เปลี่ยนพร้อมกันมาเลยนะครับ นี่นะครับ แก๊สอยู่ข้างหลังนะครับ กระบะบรรทุกได้สบายครับผม ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปนะครับ ตัว G นะครับ นี่นะครับ สภาพยางก็สีสวยนะครับ รถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ นี่นะครับ สภาพภายในนะครับ เบาะสวยเลยนะครับ จอ Android นะครับ มีแอร์แบ็กนะครับ วิ่งมา 270,000นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ แก๊สน้ำมันใช้ได้ปกตินะครับ เกียร์เกอร์ปกตินะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ สวยๆเลยนะครับ บางๆเลยนะครับรถนะครับ นี่ครับสภาพคานหน้านะครับ ตัว R อยู่ครบนะครับ ตัวเลขครบชัดเจนนะครับ ตัว L นะครับ นี่นะครับ เดิมๆเลยนะครับ แก๊สหัวฉีด ใครสนใจทักได้เลยนะครับ ตาไฟก็ใหม่ๆเลยนะครับ ทักมาเบอร์ 0873210872 นะครับ รถจอดอยู่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ นี่หล่อๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไปเลยนะครับ ราคา 139,000 บาทนะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับ เบอร์ 0873210872 รถอยู่บางบัวทองนะครับ อยู่ซอยวัดลาดประดุกพฤกษา 3 นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ ประหยัดมากเลยนะครับ ขอฝากกดติดตามในช่อง YouTube ก๊อบรถบ้านนะครับ แล้วก็เพจก๊อบรถบ้านนะครับ แล้วก็เฟซสุริยันบัญชัยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ